สกาเล
ครับ
นะ
ก็หลังจากที่
ตังธัมมัง
เฮาได้ ปลงพระเข่านะครับอยู่บ้านแล้วมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดบุญตามศาสนาพิธีนะครับ ศาสนาพุทธนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ธรรมชาติเลยครับ กระดูกปู่ผมสิอยู่ทั้งพุ่นครับ แล้วก็กระดูกอาผมอยู่ทั้งพุ่นแล้วก็โยงสายสิญจน์มามื้อนี้ก็พระเพิ่นสิมาสวด บังสุกุลให้ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ก็จะมีลูกๆหลานๆนะครับ มาในกัน
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัง
ก็เป็นประเพณีนะครับของชาวอีสานที่เฮ็ดให้เฮาได้มาร่วมกันนะครับ
มะยังพันเต
แล้วก็เฮ็ดให้บุญในผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ
ลักขณทายะ ติสรเนนะสห
แต่ละพื้นที่อาจสิบ่คือกันครับ แต่ก็พามาเบิ่งอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งพื้นที่ครับ
มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญญาศิลานิยายามะตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห
ก็คือพ่อของคุณพ่อนะครับ
ศิลานิยายา
ผมมาบ่แย้มแล้วก็
นะโมตัสสะ
สุพัฒน์ครับแล้วก็สิอยู่ทางนี้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะคัมนังนิธิตั ง
อามะภันเต
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุพรหมาจโรกาธิปติสัมปติกัตอัญชลีอันทิวะลังอายจทะสันติทะสตราประสักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา
อสังกิเรธสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลธาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาเปียติสหคตาธัมมา